โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาพูดถึงอาวุธลับชิ้นใหม่เนาะ ก็คือบัวพุทธพิโรธถังนะครับ อาวุธลับชิ้นนี้เนี่ย ถามว่าสายฟรีเนี่ยสุ่มได้ไหม สุ่มไปเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันต้องใช้อยู่แล้วครับ เออ นะ สำหรับในส่วนของตัวตรงนี้นะ มันถือว่าเป็นอาวุธที่ โอ้โห ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ถ้าใครที่ดวงดีเนี่ยก็จะได้สองดาวนะ แต่ถ้าใครที่แบบดวงไม่ดีเนี่ยก็จะได้แค่ตัวของตัวเนี้ยแค่ดาวเดียวนะครับ อ่ะ ถามว่ามันดียังไงนะครับ เป็นอาวุธลับที่ค่อนข้างที่จะแรงนะ แต่ว่าถ้าใน พี วี พี เนี่ย ปัจจุบันนะครับ มันมีป๋อนะ ถ้า ถ้าคนทำป๋อที่แบบว่ากางโล่ตั้งแต่ turn แรกเนี่ย มันก็จะกันในส่วนของตัวอาวุธลับได้ ถ้าใครที่ดูคลิปผมเนี่ย ย้อนกลับไปดูคลิปผมนะ เมื่อวานนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าต่อให้เราเนี่ยมีอาวุธลับสีแดงสีทองเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราเจอตัวกางโล่เนี่ยนะครับ อาวุธลับแทบไม่มีประโยชน์เลยครับ เออ นะครับ ใน พี วี พี แต่ว่าถามมัน มันช่วยไหม มัน มันช่วยนะ มันช่วยเรานะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง turn แรกเนี่ยมันจะตีแล้วมันจะไม่ค่อยเข้าก็ตามนะครับ แต่ว่าในช่วงหลังๆเนี่ยมันจะช่วยเราแบบว่า เฮ้ย ถ้าเราตีโล่แตกแล้วมันจะช่วยเรานิดนึงอ่ะ เออ อย่างน้อยมันก็ช่วยเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องมีอาวุธลับหลายๆชิ้นนะ อันนี้ย้ำว่าต้องมีหลายชิ้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเล่นในส่วนของตัว พี วี พี อย่างเดียวนะครับ เราจะต้องเล่นในส่วนของโหมดต่างๆนะครับ ในการที่เราจะต้องจัด สอง ทีม สาม ทีมนะครับ มันจะช่วยเราในเรื่องของตรงนี้ได้ดีมากๆเลย อย่างเช่น ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวที่ไม่ค่อยแข็งใช่ไหม ทีมหนึ่งแล้วก็มีตัวแข็งทีมหนึ่งเนี่ย อ่ะ เราก็จะสามารถจัดได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ อ่า เอาเป็นเซตอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็อันนึงนะครับ จะเล่นเป็นสีเขียวแล้วกัน สีฟ้าสีเขียวปึ๊บ โอเค เรามาจัดทีมนะครับ อ่ะ เพื่อนๆดูนะ จะต้องจัดตัวลงไปก่อนใช่ไหม อ่ะ เราจะจัดนี่ครับ เป็นมัวพุทธไปทีมหนึ่งใช่ไหม ปึ๊บ อ่ะ ทีมนี้นะครับ เห็นปะ เดี๋ยวต้องจัดตัวลงไปก่อนปึ๊บ อ่ะ อันนี้จะไม่มีแล้ว ถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะช่วยเราเล่นได้ดีมากๆนะครับ อ่ะ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะเอาถังซานออกไปนะครับ เพื่อที่จะเอาแค่ตัวแบบว่า อืม ตัวที่มันแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ ให้ดู เอาเป็นสีฟ้าแล้วกันเนาะ ก็จะใช้เป็นตัว เป็นตัวพวกตัว อาร์ ตัว เอส อาร์ พวกเนี้ยนะครับ อ่ะ ทีมนี้ก็จะจัดเป็นทีมเต็มไปเลยแล้วกัน จัดไปเถอะครับ อะไรก็ได้ ขอแค่ดาวเยอะๆ <laughs> เออ เน้นดาวเยอะไว้ก่อนนะ โอเค อันนี้ไม่มีนะครับ อ่า เราก็จะบันทึกไป อันนี้นะครับ จะออกเดินทางปุ๊บ มันก็จะเปิดสองทางใช่ไหม ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันจะช่วยเราได้เยอะขนาดไหนนะ อันนี้จะเป็นทีมยืนเลยนะ ยืนไว้เลยครับ ขอแค่แบบยืนแข็งๆไว้ อาจจะเป็นมานาศูนย์ก็ได้ นี่ครับ ปึ้ง เราก็จะยืนรอนะครับ ให้มันใช้อาวุธลับไปเรื่อยๆ แล้วก็กางโล่รอนะครับ ตรงนี้นะ จะได้เป็นทีมแบบทีมถึกทีมหนึ่ง แล้วก็อีกทีมหนึ่งก็จะเป็นทีมที่เราใช้อยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ครบตัวหรอก เพราะว่าอาจจะเอามานาศูนย์เนี่ย เอามาเป็นทีมอีกทีมหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าเราก็มี damage จากถังซาน damage จากเสี่ยวอู่เนาะ อ่า ข้างบนก็จะเป็นทีมอาวุธลับนะครับ ประมาณนั้นแหละนะ อันนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยเก็บของได้ง่ายขึ้นนะ มันจำเป็นที่จะต้องมีจริงๆนะครับสำหรับในส่วนของตัวโบพิพิโรถังนะ ถ้าใครนะครับ สุ่มเนี่ยดวงดีเนี่ย มันก็จะออกก่อนการันตีของผมมาออกตอนที่ สามสิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าการที่ผมสุ่มเศษเนี่ย เศษมันไม่ครบครับ เศษเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราสุ่มประมาณ สี่สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ ต้องให้ได้เศษ สามสิบ เศษนะ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าเศษ สามสิบ เศษเนี่ย มันจะพอดีกับในการที่เราจะเอามาแลกตรงนี้อีกครับ นี่เลย ตรงนี้อีก สามสิบ เศษ มันจะทำเป็น สอง ดาวเหลืองได้นะครับ สำหรับตรงนี้เนาะ นะ มันจะทำให้เราเล่นได้แบบ โอ้ โอเคอะ ได้ง่ายขึ้นมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะครับ ผจญภัยเขาวงกตตรงนี้นะ อันนี้ต้องจัด สาม ทีมนะครับ แต่ว่า สาม ทีมเนี่ย อ่ะ กดมาดูนะ จัดค่ายนะครับ อ่ะ เห็นเปล่า เราจะสามารถใส่อาวุธลับได้หมดเลยนะครับ เนี่ย ผมก็ใส่ อันนี้ก็ใส่ อันนี้ก็ใส่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นแบบมากๆนะครับ มาข้ามขั้นตอนศึกไปเลยได้นะ ปั๊บ อ่า เราก็ตีไปก็ข้ามไปครับ นี่ ถ้าใครยิ่งมีอาวุธลับที่มันแรงอะนะครับ มันก็จะไปได้ไกลนะครับ เก็บดาวได้ค่อนข้างเยอะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะ ว่ามันเป็นยังไง อ้าว ขอกดตรงนี้ก่อน อันนี้คือแบบทีมเราไม่ค่อยแข็งเลยนะ อืม ตัวละครอาจจะดาวไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่เห็นเปล่า ปาไปครับ นี่ครับ เป็นไง เกือบหมดตัวแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูสนามใหม่ อ่า ไม่ว่าเราจะจัดตัวดีขนาดไหน หรือว่าตัวไม่ค่อยดีนะครับ มันก็ทำ damage ได้เท่าเดิมนะ เพราะว่ามันแรงตามอาวุธลับนะครับ ยิ่งอาวุธลับเราอัพเยอะนะครับ มันจะยิ่งดีนะ หลายๆคนนะครับ อาจจะบอกว่า เฮ้ย พี่ โอ้โฮ เพชรผมหมดแล้วนะครับ ทำยังไงดี คือต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่ควรซื้อพลังงานเยอะนะครับ ถ้าใครที่แบบว่า เฮ้ย จะเล่นเป็นสายชิลอะนะครับ เนี่ยถ้าเราซื้ออะวันละ สิบ ครั้งเนี่ย สิบ วันก็ แปดพันแปดร้อย แล้วนะครับ บางคนอาจจะ เฮ้ย เล่น ๆ ไปแล้วแบบ เฮ้ย เผลอซื้อทุกวัน เห็นว่าเพชรเยอะนะครับ อ่า ตรงนี้คือข้อหนึ่งที่เราเสียเพชรไปเยอะอยู่แล้วนะครับ รวมถึงนะครับ ถ้าเราเล่นกิจกรรมเนี่ยทั่วๆไปเนี่ย ยังไงก็เหลือครับ ผมพูดเลยว่ายังไงก็เหลือ ยกเว้นว่าเราจะไปเล่นกิจกรรม skin นะครับ ตัว skin ตรงเนี้ยนะครับ ที่เราไปเล่นกันเนี่ย หมื่นหกพัน นะครับ ซึ่งได้กลับคืนมาน้อยมาก ถ้าเทียบกับเซิร์ฟจีนนะครับ เซิร์ฟจีนเนี่ยได้กลับคืนมาประมาณครึ่งๆนะครับ แต่เนี่ยเราเสียไป หมื่นหกพัน ใช่ไหม อ่า ได้ ได้กลับคืนมาอาจจะต้องประมาณ สี่พัน หกพัน ประมาณนี้อะ ขาดทุนไป หมื่นหนึ่ง นะครับ เห็นเปล่า ถ้าเรามี หมื่นหนึ่ง ตรงเนี้ยก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ของผมนะ เออ อันเนี้ยคือถ้าเราแบบไม่ได้ซื้อพลังงานด้วยนะ มันก็จะเก็บไว้อีกเยอะมากๆนะครับ สำหรับในส่วนของตัว ตัวของเพชรเนาะ รวมถึงเล่นกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้าเราเล่นนะ เออ ถ้าเราเล่นนะครับ มันก็จะได้นะ อ่า อย่างเช่น นี่ครับ รับพวกนี้ อ่า ได้ใบสุ่มมา อ่า ตรงนี้นะครับมันจะมี quest ท้าทายด้วย เนี่ยก็จะได้เพชรนะครับ ตรงเนี้ยผมก็รับไปนะ คือมันแจกเพชรอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้อวยเกมนะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันเนาะ เออ นะครับ เนี่ยเคลียร์บทนะครับ ตรงนี้มันคือจุดที่เราจะสามารถหาเพชรได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะ นี่เห็นเปล่า quest ตรงเนี้ย ถ้าเราแบบมีอาวุธลับด้วยนะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆควรที่จะแบบว่า อืม ไม่ ไม่ใช้เพชรเยอะกับกิจกรรมที่มันไม่คุ้มนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นผมเล่นแล้วเพื่อนๆจะเล่นตามนะ คือผมไม่ได้เล่นแล้วนะ เออ คือผมแบบทำคลิปให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับ อะ แล้วก็ในส่วนของตัวหอแก้วนะครับ อันเนี้ยผมอะแนะนำว่าเพื่อนๆควรที่จะดองไว้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะยิ่งคุ้ม ยิ่งคุ้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อะ ตรงนี้เนาะ อะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะ มันมี หกสิบสี่ แต่มันไม่คุ้มหรอกนะครับ แต่อันที่จริงอะ ถ้ามันมีแบบตัวละครแบบดีๆอะ มันก็จะคุ้มกว่านี้นะ เราจะต้องผ่านไปนะครับ ถึง อ่า รอบนี้เนาะ รอบนี้ก็ได้กระดูกแล้วนะ แต่ว่ารอบนี้คุ้มกว่าครับ ได้เป็นตัวละครของ หก ปีกมาเลยนะ แล้วก็ อ่า จะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เห็นเปล่า มันมีแค่นี้แหละ แค่ หก ปีกนะครับ มันเลย มันเลยแบบไม่ค่อยดีเท่าไร อา แต่ผมแบบ <tsk> ผมก็อยากดองไว้เหมือนกันนะ <chuckles> เออ แต่ว่าอาจจะเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าไหนๆก็ไม่ได้เล่นแล้วเนาะ ไม่เป็นไรหรอกนะครับ อะ อันนี้ครับเห็นเปล่า การันตีทุกชั้นนะ ผมมีอยู่ หกสิบ กว่านะครับ มา มาดูกันว่าผมจะไปถึงชั้นไหนนะ เผื่อว่าเพื่อนๆ เฮ้ย มีบางคนแบบอยากตัดสินใจในการ เฮ้ย ที่จะมา มาเล่นนะครับ โอ้ ไปสุ่มสี่ใบเลยเว้ย เอาไปสุ่มนี้ดีกว่าเนาะ อา บอกเลยว่ายังไงก็ไม่ค่อยคุ้มครับ อันนี้เราเอาเป็นอันนี้เนาะ เลือกเรื่องวิญญาจารย์ ก็ไปสุ่มเหมือนเดิมครับ เห็นเปล่า อันนี้คือมาถึงแค่ไม่ ไม่เท่าไรเองนะ อ่า มาถึงแค่แบบชั้นที่สามเองนะ เออ ทำ quest กินได้ ได้ประมาณชั้นที่สี่นะครับ โอ้ ไม่ถึง เออ ได้ประมาณชั้นที่สามเองอะนะครับ กว่าใครจะไปถึงชั้นที่หกได้เนี่ย ชั้นที่ เนี่ย โอ้โฮ เนี่ยเห็นเปล่า กว่าจะไปถึงได้เพื่อนๆก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันต้องเติมเยอะนะ ต้องเติมนะครับในการที่เราเติมเนาะ อะ เนี่ยเรามาแลกตรงนี้ได้อีกสิบอัน น่าจะขึ้นไปถึงไหม ปึ๊บ ปึ๊บ อะ อย่างน้อยนะครับ ได้ชั้นที่สี่นะครับ อืม ขึ้นมาถึงชั้นนี้ เพราะว่ามันโดนเท่ากันหมดครับ เออ มันโดนเท่ากันหมด เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันการันตีเหมือนกัน <chuckles> เออ มันการันตีเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นมันจะโดนเท่ากันหมดเลยนะ เออ เพื่อนๆก็จะเล่นได้ถึงประมาณชั้นนี้ แต่ถามว่ามันได้ใบสุ่มมาเนี่ยคุ้มไหม ไอ้ใบสุ่มพวกเนี้ย ได้มาอื้อเลยครับ <chuckles> เออ คือไปสุ่มพวกนี้มันไม่จำเป็นเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันสุ่มไปก็เท่านั้นแหละนะครับ เราไปรอตัวที่มันสำคัญ ๆ ดีกว่า อย่างเช่น อ่า ตอนนี้เราอาจจะได้ตัวพื้น ๆ ใช่ไหม เอส เอส อาร์ แบบพื้น ๆ เลยนะครับ เอส เอส อาร์ พวกนี้ แต่อนาคตนะครับ มันจะมีให้เราได้กล่องในส่วนของตัวเลือกเป็นปู่กระบี่ เลือกเป็นป๋อเซซี เห็นเปล่า อย่างเช่น เลือกเป็นหกปีก อย่างเงี้ย อนาคตมันจะยิ่งคุ้มไง เพราะว่าเราอะไม่ได้เติมเยอะ ใช่ไหม ยังไงเราก็ต้องข้ามบางตัวอยู่แล้วครับ อย่างเช่น ในส่วนของข้ามในส่วนของป๋อเซซี ข้ามในส่วนของตัวอื่น ๆ ไปนะครับ เวลามันมีกล่องมา ถ้าเราอยากได้เราก็ค่อยเล่นกิจกรรมนะครับ มันก็จะคุ้ม อย่างเช่น เลือก เลือกเป็นตัวขอบแดง อย่างเงี้ย ขอบแดงเนี่ยเราจะเก็บถังอุถงแค่ตัวเดียวใช่ไหมล่ะ ส่วนถังซาน อย่างเงี้ย เราจะไม่ได้เก็บใช่ไหมถังซานเทพสมุทรอะ เราก็จะย้อนกลับไปเก็บถังซานเทพสมุทรได้นะครับเนาะ แต่ว่าต้องรออีกนาน นาน แสนนาน <chuckles> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแสนนานขนาดไหนนะครับ แต่ว่าถ้าความเร็วระดับเนี้ยก็น่าจะสักประมาณ สาม เดือนเนาะ เราก็จะได้เล่นตัวขอบแดงกันแล้วนะครับ อืม สาม เดือนนะครับ อันนี้ก็ผ่านมาประมาณ เท่าไรอะ กี่วันอะ เออ อะ อันนี้มาวันที่เท่าไร วันที่ สิบสาม ของเซิร์ฟใช่ไหม อ่า เอ๊ย ไม่ใช่ ต้องดูจากอันนี้เนาะ อ่ะ ป๋อเซซีนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ก็ สิบสาม ของเซิร์ฟ ยี่สิบแปด เก้า สามสิบ สามเอ็ด โอ้โฮ ประมาณ สิบหก วันเหรอ <chuckles> สิบหก วัน เพิ่ง สิบหก วันก็มีอาวุธลับเข้ามาใช่ไหม ก็เหลืออีกหลายตัวนะ เออ แต่ว่าก็น่าจะเข้าไวอยู่แหละเนาะ ประมาณนี้แหละ เออ อันนี้พวกผม ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาทำหรอก ก็มันก็จะได้เพชรด้วยนะเนี่ย เพชรประจำสัปดาห์ แล้วก็ได้ของต่างๆนะ ถ้าใครยังเล่นอยู่เนี่ย มันก็จะได้ของยิ่งขึ้นนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกกิจกรรมอะเราดูว่าอันไหนคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ดูผมอะแหละนะครับ เออ ผมก็ทำคลิปบอกอยู่อันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มนะครับ แล้วก็อันไหนควรดองอันไหนไม่ควรดองนะ ซึ่งอันเนี้ยดองไว้นะครับ อันเนี้ยต้องสุ่มนะครับ แต่อนาคตไม่รู้ว่าผม ถ้าผมยังเล่นอยู่ผมจะอัปเดตให้นะ แล้วก็เซิร์ฟจีนเนี่ย คือตอนนี้เซิร์ฟจีนมันไม่มีอะไรเลยทุกคน เซิร์ฟจีนมันแบบ ไม่มีเลยเลย คือแบบตัวละครก็ไม่มา เออ แปลกดีเหมือนกัน ตัวละครเซิร์ฟจีนน่ะ ตอนนี้คือ ตัวใหม่นะครับ ยังไม่มีอะไรหลุดออกมาเลย เออ แล้วก็กิจกรรมป๋อเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมลองเล่นดูแล้วกัน ยังไม่ได้เล่นเลยตรงนี้ อ่ะ อันนี้ผมก็ยังใช้ทีมแบบเดิมๆอยู่นะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย อันนี้ถ้าเราไม่ได้เล่นเนี่ย มันจะ มันจะ เออ ย้อนกลับมาเล่นได้เนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำป๋อสามดาว นี่ผมไม่ได้สนใจนะว่าจะตอบอะไร อ่า เดี๋ยวผมค่อยมานั่งเล่นตรงนี้เนาะ ผมก็ได้ป๋อสามดาวก็จะดีขึ้นแล้ว <chuckles> สามดาว เออ อย่างน้อยก็ยังดีวะ สามดาวเนาะ ตรงนี้เห็นเปล่า มันก็ได้เพชรนะ ถ้าเราขยันเล่นหน่อยนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ เยอะ <chuckles> ตัวละคร อาวุธ กิจกรรม เดี๋ยวรอกิจกรรมตรงนี้ขึ้นมาอีก เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมตรงนี้อีกนะครับ ต้องรอดูก่อนว่าจะมีกิจกรรมอะไรเข้ามาเนาะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ